แล้วเวลาเราขับผ่านคอสะพานในตรงตะเกียบมาที่มันลอยป่าถนนนะ
อ่ะฮะ
ดีขึ้นเยอะไหมพี่
อันนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับ นุ่มขึ้นเยอะ
ตัวนี้นะฮะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยคือย้ำอีกทีคือ Profender นะฮะรุ่น Fit Z นะครับตัวนี้ปรับความหนืดได้16ระดับ
ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะครับ
สวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing เช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Vios 150 นะครับคือวันนี้เนี่ยลูกค้านะครับอยากทราบ feeling นะครับว่าติด strut อะไรดีนะฮะเราก็เลยพาไปลองทั้ง2ยี่ห้อเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจบที่ Profender เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะฮะผม เฮ้ยมันกลับหัวอย่างนี้เหรอ อ่ะตอนนี้ก็เป็น Profender Fit Z นะฮะโหฮิตมากนะฮะแล้วก็ตอนนี้ฮอตมากเพราะว่าหลายๆคนนะพอเริ่มบอกต่อกันว่า feeling ดีมากก็คือหลายๆคนก็คือเริ่มเข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาติดตั้งกันบ้างแล้วนะตัวนี้จะเป็นชุดโช้คหน้านะครับผมเป็น strut สไลด์กระบอกหมุนตรงนี้นะครับเพื่อปรับความสูงแล้วตรงนี้เพื่อเลือก feeling นะครับแล้วก็สามารถปรับความหนืดได้16ระดับที่หัวตรงนี้แต่ว่าเขาจะมีไอ้ตัวเนี้ย มาไว้ต่อให้มันจะได้หมุนง่ายๆนะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับด้านหน้า ด้านหลังนะครับ มันหน้าตาเหมือนของ FCFK เลยนะว่าปะ นี่ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนของ FCFK เลยนะครับไม่ใช่ upside down นะฮะแต่แค่มันกลับหัวกันเฉยๆนะครับ เนี่ยปกติมันอยู่อย่างนี้ถูกปะแต่เนี้ยเขาก็แค่กลับหัวมันลงนะครับผมคือการทำงานยังเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ upside down นะครับก็สามารถหมุนปรับความหนืดได้ที่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเข็มบอกว่าปรับที่เบอร์ไหนเบอร์ไหนอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือสามารถหมุนได้แก๊ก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 แบบนี้ ประมาณนี้นะครับผม นี่ในชุดก็จะมีพวกเบ้าพวกอะไรพวกนี้มาให้นะครับมียางกันฝุ่น มาให้ด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกสปริงนะฮะเป็นนี้จะเป็นสปริงด้านหน้าแล้วก็จะเป็นสปริงด้านหลังนะครับผมนี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆสปริงเขาดูดีมากเลยนะเรื่องสีเรื่องอะไรเงี้ย เนียนมากเลยนะเพื่อนๆ อ่ะประมาณนี้นี่ก็จะเป็นแผ่นบังฝุ่นด้านหน้านะครับผมหน้าตาประมาณนี้มาพร้อมเบ้าแล้วก็มีการกระแทก อยู่ข้างในนะครับผม นี่ก็จะเป็นแป้น strut สำหรับวางสปริงด้านหลังนะประมาณนี้นะครับวัสดุเนี่ยผมได้เลยว่าโคตรพรีเมียมเลยครับเพื่อนๆแบบดูลบเหลี่ยมดูไม่คมจับแล้วไม่บาดมือ บางยี่ห้อจับปุ๊บเลือดออก <laughs> คือคมจัดแต่นี่คือจับแบบ เอามือจับรูดอย่างนี้ได้นะคือไม่คมเลยครับถือว่าดีวัสดุเขาดูดี ทำมาเอื้อคนติดด้วยนะครับ ก็คันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปลองด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ลูกค้าในรถเลยว่า feeling เนี่ยเป็นยังไงจากตอนที่เราไปลองนะครับแล้วก็พอมาลองกับรถตัวเองเนี่ย แตกต่างกับตอนแรกบ้างไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอชมกันตอนติดตั้งเสร็จกันครับผม อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเจ้า Vios 150 แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกค้านั่งมาด้วยนะครับ feeling เป็นไงบ้างพี่
ดีกว่าเดิมเยอะครับ
แบบก่อนหน้านี้ที่ strut ตัวเก่าเราไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเป็นไงบ้างพี่
อ่ะ
แบบคือแต่ว่าอายุมันก็เยอะแล้วเนาะ
อ่า ใช่อันนั้นก็คือแข็งมันค่อนข้างกระด้างครับธรรมดาก็กระด้างแล้ว
คือขับช้าๆก็เขย่าเลย
ก็เขย่าแล้ว
แล้วเวลาเราขับผ่านคอสะพานในตรงตะเกียบมาที่มันลอยป่าถนนนะ
อ่ะฮะ
ดีขึ้นเยอะไหมพี่
อันนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับ นุ่มขึ้นเยอะ
ปกตินี่คือ
สั่นเลย
เป็นแบบ
ตึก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 เลยครับ
<laughs> เจ้าเข้าเลยใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้ก็ถือว่าปรับไว้กลางๆ ไม่ได้นุ่มมากก็ยังถือว่า
ยังไม่นุ่มมากใช่
โอเคอยู่เลยใช่ไหมครับ
โอเคครับ
โอ้ย นี่ลูกค้าพูดนี้ ดีใจแย่เลย
ดี อืม ดีขึ้นเยอะครับ
ตัวนี้นะฮะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยคือย้ำอีกทีคือ Profender นะฮะรุ่น Fit Z นะครับ ตัวนี้ปรับความหนืดได้ 16 ระดับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเดาไม่ผิดก็เขาน่าจะปรับไว้เบอร์กลางใช่ไหมพี่
เบอร์ 8ครับ
นี่เบอร์ 8 ไม่ได้นุ่มมากนะเพื่อนๆ แต่คือแบบ ก็ยังถือว่าได้ความนุ่มนวลมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังแบบเขาเรียกว่าให้ความสบายในการขับขี่ได้อยู่
อ่าฮะ
นะครับ ไม่ได้แข็งไป สูงตรงดีปกติไม่รู้สึกดึงนะครับ
ดูที่สะพานนี้ทุกทีผมขึ้นก็สั่น
ขึ้นดึงๆเลยใช่ไหมพี่หรือว่าเขย่าเลย
ใช่ครับ
นี่ถือว่าเนียนนะ
ครับ
แต่คือด้วยความที่คันนี้ล้อ 17 ป่ะพี่
นะครับ
เฮ้ยล้อ 17 ก็ได้ขนาดนี้นี่สำหรับ Vios อ่ะล้อ 17 เนี่ยปกติ Vios จะสะเทือนมากนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นมาเยอะเลยครับ ถ้า Vios ล้อ 17 แล้วได้อย่างนี้นะอุ้ยถ้าล้อพวกล้อ 15 ล้อ 16 เนาะ
15 นั่นนิ่งเลย
น่าจะนิ่มกว่านี้เยอะนะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นการพาลูกค้ามาลองนะครับเพื่อนๆแบบลอง feeling ว่าถูกใจไหมเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนครับ request ว่าเอ้ยทำไมไม่พาลูกค้ามาลองบ้างอะไรอยากเห็น feedback จากลูกค้านี่ก็พามาลองแล้วก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับสำหรับชาวขับ Vios นะครับ 150 ไม่ว่าจะเป็น 150 หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะฮะก็จะมี Profender เริ่มที่จะทยอยเปิดตัวออกมาแล้วนะฮะในตอนนี้ก็จะมีพวกแจ๊สพวกอะไรพวกนี้แหละแล้วมี Civic ด้วย ตะเกียอยู่ร้านก็มี Civic ใส่ Profender ด้วย
อืม
ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้เนี่ยก็ พาลูกค้ามาลองนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะในชุดนี้นะครับ ก็สามารถทักเพจ KC Racing มาได้เลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม โบ๊ท KC Racing นะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับ